เมื่สุนข้าเมืสุ่งปีพีน้องๆเอกรสเสพผัวผันแห้งข้าวใส่หม้อหอมกุกก๊กุก้นกุดีกุด่งต้มอดดังเซนขาอเมื่อในเป็นวันที่๙๘เหือนทนที่เกาปีสองเห็นเศร้าเอ็ดค่ะในตอนในเด่อนปีปีน้องๆเข้าคามาถ่อมด้วยข่าวเงาในค่ะอันในโกตเลวาเป็นข่าวเงาดีอันลีตกอกตกใจในคณะโยอนเปอร์วาเป็นข่าวเงาโพในค่ะ แหมเม่ตัวเจ้าเก่าถึงตีป้อตายเนี่ยค่ะว่าเมื่อวันที่26เดือนธทนทันวาคมปี2 5 2งหเจ้าเอเา,ามกลางคำแปด0มงนั่นเนี่ยค่ะอยู่ที่เจ้านาตีปลิกดีห้องปลิก3ชุกเนี่ยเนาะ3ชุกนะค่ะคลายห้บแจ้งว่ามีคนเฮ็ดหายก,กันถึงดีมีคนเลยลูกตายหนึ่งก้อน,นอเนี่ยค่ะว่าเฮ็ดอันเฮียวและตั้งฝ่ายเจ้านาตีเข้าในกอน เลยลงปืนตีเสกว่ากดทัดด้วยเพื่อว่ากว่าถึงย่าไหนเลยกว่าคคบทวั่พันผู้ยิ่งก่อนหนึ่งจื้อห้องว่ากันที่มาเน,นี่ยเนาะกันที่มาเนี่ยเนาะอายุไลยส้่สองปีเนี่ยค่ะอยู่ดีเอ่งเขาเขาดินเจดอนสุพรรณบุรีเนะี่ยออก คาบโดตายมันนางในขณะมีหอยปอปอบทุบๆสัมปอมม่านปอกำลงลงกว่าตั้งเซงตั้งโตอะนะอําว่าตนะเ,เป็นจอมแขนจอมขาจอมก็โขเจ้านายเนี่ยค่ะเป็นไว้เทดไหนเนี่ยอ๋อกำนายเจ้านาทีเขาก็เลยต้องถามเสก็เลยคู่วา่าก้นก่ออันแหมมันนางนั่นคณะนะจื้อห้องวา่านายพี่บุญเนี่ยเนอกเพเป็นใต้ข้าก็ได้ว่าใจพี่บุญน่ะเป็นโพจายนั่นน่ะเนาะ อายุไล่2าเจดปีเนี่อ๋อเป็นก้นตีเจตอนสุพรรณบุรีก้วยหนังเก่าเหวี่ยวและซ้ําเป็นโผมันานางกกยในยคขาวามันใจในก็เป็นก้นเหตุการเลี้ยงไก่ไก่ต่อไก่ไก่ต่อในค่ะนะเป็นก้นเลี้ยงไก่ต่อในค่ะวะตอนตามันนางแต่กอเป็นก้นตีอําเหตุการสังอยู่ที่เฮือนเหวี่ยวกอเลี้ยงลูกให้ในนั้นข่นนะเนาะเมื่อเตเป็นนั่นแต่กอขาสองก็โผเมผพิษกันในคขะวานะพิดหมอ้อกัน พิหมอกันแห้งแต่แต่นั่นขนาดถึงด่มีรองป้อป้อทุบๆกันขนาดก็เป็นเมสัมป้อเลยลูกตายกว่าวาาะะ่าหนังในเนี่ยค่ะเมื่อพ่องี่มันนางหมัดเจ้ผา,าวแห้งนั่นอยู่ดียาติพีนองเนะะี่ยก็เลยคัดแจจจอยเถียมแลเอาตัมันานางส่งห้องยายอยู่วกวยกามันนางก็ลูกตายกว่านะะเนี่ยค่ะอ๋อข้าก็เป็นแมมันนางก็รัดเนว่าเผะว่าไรหู้ข่าวว่าลูกยิ่งนั่นะนะน่ะเนาะถุงย่าก็เป็นโพ ป้อป้อ,ปอทุบทุบในก็แนดกว่าทีโค้องอยาก,กําเหลีวในค่ะว่ากกรวก็วเผอว่ากว่าถึงเย้ก็อ่าก็เป็นลูกยิ่งก็สัาป้อตายกว่าเย้าไหนก็เป็นเมดไดก็เตอใจเตอคอเต้ๆในข่ะอวว่าว่นวานดุข่ยเดเฮดไลเนือลูกยิ่งมันนางป้อตัดหน้านถึงตีป้อถึงสายใจในขะ่ะ ก็เป็นแมเสริมลาเทว่าเมื่อกาก่อนป่นมากก็ลูกยิ่งในใกล้ๆมาลัดเน่ก็เป็นเมอยู่ตาเสนันขนาดนาะวาทุบเนี้ยก็เป็นโพในป้อป้อทุบทุบเนาะใกล้ๆป้อหนาวนะใกล้ๆป้อป้อทุบทุบเนไหนแถวเลยมันนางก็ไ่ปลายกว่าเยาปอกนึงในออกล้วยกาว่ซสําคัญนปองมากคืนนันขณะออาบ้วนว่าจะเป็นลองจึงไหนในค่ะออก็เป็นอันใจอํารีเต้ๆในค่ะตั้งฝ่ายก็เป็นเมในี่ยก็ ดุกยวนห้เจ้านาทีเขาคณะผมมีปุลพอนเขาขับเื่งป <ms inside> ั้นห้ไร้หับลงพผงเป้งเสก้ามหนครับก็เป็นหน้าป้ายนั่งก็อันตายกว่านันกอลันในวาเมืออ่อนตั้งก็โคอยู่ในคณะว่าเขาสองก็โผล่เมในใกล้พิษกันหนวะนะใกล้พิษกันะเหวี่ยวและผู้ยิ่งก็อันตายนั่นก็ใกล้มากใครเนหน้าป้ายมันนันคณะนวะถูกโผล่ไดมาปอปอทุบทุบให้นันเฮ็ดนไใกล้ยาปอปอทุบทุบอยู่ตาเียให้นันค่ะมันนั่งก็ ไหลปลายปโผมันกว่าใน2ปอกเยาวในคขาว่ะก้วยกาวาป,ป้อโผมันมาลัดต่อมาย้อนหลีึ้นมันนางก็ขึ้นหลีต่อโผมันขึ้นเหอากว่ายอยู่จอมโผมันนคืนเห็นไหนค่ะวานะนะมันนางในขึ้นปอกก็อยู่จอมโผมันไปหึงซังในค่ะว่าอ๋อย,ย่าก่อสมารถูกเฮ็ดหห้แทงปอกกําได้ปอกกํานิได้ก่อเฮ็ดหห้แห้งนัน้นันขนาดนดอกถึงทีมันนางก็สัมป้อนเลยลูกตายกว่าในะอ๋อ ขะตั้งไว้นั่นค่ะนะอันเป็นญาติพีนองของฝ่ายผู้ยิ่งขะนอกกรเลอ่อนกันกว่าดีเฮือนจายพี่บุญในะคณะ,ะก็เป็นโผล่ะค่ะเปิดตาก,กว่าเก็บเอาเสือๆโคโคของนั่งยิ่งก็อันตายกว่าเฮ็ดน,นั่นคณะนะเนาะเฮลเลยเพราะว่ากว่าถึงดีเฮือนเนี่ยก็ก่อโหบทบนางนางกานตองในะค่ะเนาะเป็นแม่เป็นแม่ของโผล่น่นะเนาะแม่โผนั่งก็อันตายนั่นละคะก็เป็นแม่โผกอรัดในวา่า เมื่อลุกลุกไปเป็นจังไหก็เลยจอยปั้มหัวใจอยู่ในค่ะเนาะยก่นแนออกส่งหงยาในค่ะว่าก้อยกะว่าจังวันนั้นค่ะเนาะเนี่ยส่งหงยาในเซต้าก็มันนังเซ็งใจกว่ายาวในค่ะเมโพก็ลาดว่ารอสนเขาได้ก็เฮาก็อยยุงจอมกหืออันเขาผิดกันปอกําในก็เป็นรอหงตๆก็ฮําลีลีในนั้นน่ะก้อยกวันเลยยินวงแวงได้ก็อ่าเขาผิดกันองโทรศัพท มาจังหนังไนนะคะ่ะว่าก้วยกาวาเป็นรองสังเดชได้ก็ก็เป็นแม่ได้กอ็อําโหูนังกาวนะคะ่ะเอับไวเซเป็นเจ้าหน่ายเ่าเนี่ยก็เป็นแม่ก็ให้ลูกใจใน,นะค่ะน,ะะนะะ้องกับมอบอัปโดปันตีเจา้านาตีปรีภูมิปุนพรอนเขาในะ,ะนะะ้อมัอนนางว่าเฮ็ดพิษก็ฮับพิษเลยลูกนะะในเฮ็ดในแถวแลมันนั่งกอลาตีลูกจายมันเฮ็ดจังหนังไนนะค่ะว่านะคะ่นะ,คะอันนี้ก็เป็นไว้เฮ็ดจังหนังไนนะค่ะนะะ้อ อันเขาสองก็โพไม่แน่ค่ะนาะก็แต่ลยว่าเอากันมาหลายปียาวในขวหลายปีได้ก็ค่าเต็มไว้ป้านั้นขนาดเนาะปายาก็เขาสองก็ก็มีลูกโฮมกันมีลูกยิ่งโฮมกันหนึ่งก็ในค่ะอ๋อมีลูกโฮมกันหนึ่งก็ในขว่าอ๋อก็เป็นเมโพได้ก็ลาดวาอยู่จ้อมกันก็เมโพได้ก็อ่ากวาส่งยงอีสังจ้อมลองสุนโตป้ายาก็หักลุกไปในเหมือนลกยิ่งเต้ยาวในก็ว่าให้จังหนังไงในค่ะอ๋อ ลรื่สุด่ะอันก็เป็นโพโพตายนั่นเนี่ยกลยกว่าดีห้องปลากสมชุกนั่นเหรอก็กว่ามอบอับโต้หับตังพิดย่าววันในอ๋อ่ะตอนตาขับโตนั่งก่อนถูกก่อนตายกว่านั่นเนี่ยกเอาข่วาวโกทัดดี่ห้งยาสีกันอกเปิดตาเตหหาลองตั้งว่าอันที่มันนั่งเลยลูกตายกว่านเต้เตย์ย่ามันเป็นตายย้อนเพิดอสังเนี่ยแทงกํานึงเฮปยอก็ได้เอา ขับตัวในอปัญญาพี่น้องขนอก่อยแหนหลูด้านปันจมหนังฟิงทุ่งศาสนามีนั่นในคะดอนดาก็เป็นโพในก็เดบันตดตามกว่าจมหนังปักเปิงไม้มีวันเมื่งนั่นในคะอออันนี้เป็นข่าวขนอเป็นรองเต้ในคานะ้องการข่าวไทยรัฐออกว้ยในคะอ๋อค่ะปีปีน้องๆเองคอกรับถอมเย่ยเป็นเฮอพองค่ะก็จึงหนังว่าคเนะอันเปินใกล้ว่าขนอาโพอันว่าได้ป้อมอเอาก็ เป็นโพในคณะนะป้อมมอก ลีโกอันวานเนาะค่ะเฮาแลรก้นเฮาค่ะนเพราะว่าใขรพิษกันมากนยก็มันง่ายนะค่ะเนาะอันเขาสองก้อนนยก็ยินว่าพิษกันย้อนเปอโทรศัพท์มือถือก้อยหน่ยค่ะนาะตีเต็มันในก้นเฮาค่ะนพอเต๋เป็นกู้กันค่ะเนาะเป็นจ้าดปันกันเนาะมันก็ในถึงตีเป็นโพเมกันเยานในมันก็โหลอเลยมีลองซื้อโยนขนาดเนาะเพราะว่ามีลองซื้อโยมีลองรับรับเสื่งมเสืมกันในมันก็ตีให้ได้พิษกันค่ะเนาะเลองเล็กก็เย็นเป็นกว่าเลองใหญ่ในค่ะนะเย็น เป็นก่อนเรื่องใหญ่เสรเ็จลมสั่งถูกก็ถึงดีมันก็ได้ถึงดีขั้นผาดกันแปดกันจัะในลูกกว่าไหนคะ่ะลองโฟนลองมือถือจะหนคะ่ะนะอ๋อมันเป็นเฮ็ดแนวคะ่ะลองซื้อโยอันว่าไในลำลองลองใหญ่แต้ๆต้ในคันเนาะใครยืนอจมูก็ที่แับถอมปันแห้งใครย,ยอ้อนสูบปันให้พี่น้องใครอยู่เลียกินหวานและหลอดเพกกันเยาะก็มีนาะเฮิร์นกระเด็นกันเสนก,เสก้ำขันอ๋อไม่ทงค่ะ